ท่านชี้แจงเรื่อง white lie ที่เป็นกลายเป็นพูดกันไปมากมาย
ครับ
เมื่อวานดูเหมือนมีโพลผลสำรวจออกมาว่าเหมือนกับว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากจะให้ท่านแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับ
มีโพล
ในส่วนตัวท่านมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ที่จริงผมก็มีหน้าที่พูดจาอธิบายอะไรมาตลอดเวลา ปี ที่หนึ่งที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ ที่ไม่ได้ไม่ได้ตอบหรือไม่ได้ชี้แจงอะไรในระยะที่ผ่านมามีสองสาเหตุคือผมเดินทาง ไปในภารกิจต่างประเทศ แล้วก็ คิดเอานะครับว่าสิ่งที่ผมได้เรียนเนี่ย มันไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำให้เกิดผลลบ แล้วก็อาจจะ ความสามารถในการสื่อสารที่ไม่ดีของผมเนี่ยถูกแปลความไปในในทาง ลบอะไรนะครับ เราก็คิดว่ายังไงผมก็ต้องตอบแหละนะครับและทราบดีว่ามี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งเป็นกระทู้สดก็ตั้งใจจะตอบในสภาแล้วก็ไม่อยากจะ ไป พูดอะไรเยอะแยะนะครับว่าเดี๋ยวพูดไปก็จะบอกว่าอาจมาแก้ตัวผมผมเองก็ไม่ได้อยากจะแก้ตัวอะไรแล้วก็ไม่อยากจะพูดซ้ำหรือว่าไม่อยากจะพูดเรื่องเดิมในถ้อยคำที่ต่างออกไปนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของการ บิดเบือนสิ่งที่ได้พูด แต่ว่าขอขออนุญาตเรียนว่าไม่มีเจตนาอะไร ท่านคงจำได้ว่าเป้าหมายการส่งออกเนี่ยเมื่อปีปฏิทิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็เคยตั้งเอาไว้ที่ร้อยละสิบห้า แล้วก็ ตอนสามไตรมาสแรกเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่าเราน่าจะถึงเป้าอย่าง อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็เป้าหมายร้อยละสิบห้าก็ไม่ใช่เป็นเป้าหมายที่สูงอะไรเมื่อเทียบกับในอดีต พอจบปีเราก็สามารถทำได้ที่เป้าหมายการขยายตัวส่งออกที่ร้อยละสิบเจ็ด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายในการส่งออกเนี่ยเขาก็ปรึกษานะครับว่าในปีห้าสิบห้าเนี่ยถ้าเขาจะตั้งเป้าหมายการส่งออกไว้ เท่าเท่าเดิมเนี่ยจะมีความเห็นเป็นอย่างไร ผมก็ได้สำรวจหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า ทุกคนก็เห็นว่าไอ้การที่ในปีห้าสี่เนี่ยเราไม่ได้ขยายตัวส่งออกมากนักเนี่ย ถ้าเป้าหมายในปีห้าห้าจะเป็นอัตราเป้าหมายเดิมก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ผมเพียงแต่เรียนว่าในความรู้สึกของผมเนื่องจากผมต้องติดตามภาวะต่างๆในโลกใกล้ชิดเนี่ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าจะเป็นไปได้ยาก แต่ว่า ถ้าจะขอความเห็นใจนะครับคือว่าในขณะที่หน่วยงานต่างๆอาจจะคิดว่าพอเป็นไปได้เนี่ยแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากเนี่ย จะให้ผมแสดงตนค้านเป้าหมายนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็จะกลายเป็นปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่นขนาดหัวหน้าทีมเศรษฐกิจยังยังค้านเป้าหมายการขยายตัวส่งออกซึ่งเคยตั้งเอาไว้เท่าเดิมเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องไม่ดี ดังนั้นผมก็เพียงแต่ชี้แจงว่า ผมอาจจะยั้งที่จะแสดงความเห็นส่วนตัวที่จะไปคัดค้านนั้นๆถ้าถามในมุมของผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าการที่ไม่ไม่แสดงความ เห็นส่วนตัว จริงๆจังๆออกมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้ว แต่ผมก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับในการที่จะต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าคิดดีนะครับ แล้วก็พูดชัด ไม่ได้พูดว่าจะถึง สิบห้า แน่ๆ พูดชัดว่า สิบห้า เป็นเป้าหมาย แล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับ ก็คือปฏิบัติอย่างจริงจังว่าถ้าหากว่าเราสามารถทำแล้วเกิด มันถึงขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่ในเมื่อเราทำกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ มัน ไม่สามารถจะเข้าไปใกล้เป้าเนี่ย ผมคิดว่าก็คงจะต้องยอมรับความจริง ซึ่งผมอาจจะอธิบายว่าการยอมรับความจริงนั้นเป็นการ ไม่แสดงความจริงใจของผมในลักษณะที่เป็นเรื่องตำหนิตัวเองถ่อมตัวก็แล้วแต่นะครับ หวังว่าไม่ได้ถูกมองไปว่า ผมเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินมาตลอดชีวิตนะครับ ผมก็ถือว่าผมจริงใจกับทุกเรื่องที่ทำงาน แล้วก็ ตั้งเป้าในการทำงาน ส่วนการที่เราจะตั้งเป้าไว้สูง บ้าง ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับ หน่วยงานต่างๆเขาก็ตั้งเป้าไว้สูง แต่ถ้าท่านสังเกตดูดีนะครับ ในขณะที่ผมเคยตั้งเป้าหมายทางเศรษฐกิจเอาไว้อันนึงเนี่ย หน่วยงานหลายหน่วยงานเขาตั้งไว้ต่ำกว่าผมก็มีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา จนผมยังเคยแย่ๆเขาเล่นๆเลยว่าขยับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะมาเท่าของผมหรือจะมาแซงผมหรือเปล่าเผอิญมันมีเรื่อง